หลังจากที่เราเลือกรถกันได้แล้วนะคะ ลูกค้าก็เซ็นไฟแนนซ์เลยทันทีนะคะ ลูกค้ามาจากจังหวัดตรังนะคะ ก็ เซ็นไฟแนนซ์เรียบร้อยเลย แล้วก็รอผลนะคะ เช็คกิจการ
นี่นี่กรุงเทพนี่ไปใต้ นี่อำเภอทุ่งสง ถึงอำเภอทุ่งสงมันจะมันจะถนนมันจะตัดมาไปจังหวัดตรัง นี่ อำเภอรัศดามันจะมีตลาดสะพานซ้ายก่อน สถานีรถไฟมันจะอยู่ติดกับ โรงเรียนโปงฟางวิทยาหรือรัชดาวิทยา
อืม